สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม เอ่มเกมที่มีชื่อว่า ยังไง Hungry Dragon เป็นค่ายอันเดียวกันกับ Hungry Shark World เอาประมาณนี้ วิธีการเล่นที่ผมเคยดูมาแล้วก็คือเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่ามันแตกต่างกันอยู่นะเดี๋ยวรอให้มัน reload เสร็จก่อน เมื่อไหร่จะ reload เสร็จเนี่ย หน้าจอเนี่ย ดูสิ มีแบบดวงจันทร์อันเบลอเลย โอเค reload เสร็จแล้ว เหมือนเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม Roblox สักเท่าไหร่ เล่นแต่อันค่ายของอัน Hungry Shark World นี่กินไป กิน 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 เออสามารถลากขึ้นไปได้ ไม่เหมือน Hungry Shark World ที่มันติดแต่ตัว อุ้ย เฮ้ย มีการพ่นไฟด้วย อ๋อ อันนี้คือช่วงเวลาหาทองโกลัดนั่นเหรอ โอ้ย เฮ้ย พลิก อ๋อ พลิกมันจะเพิ่มค่า อุ้ย ค่าพ่นไฟให้เยอะมาก วิธีการเล่นเหมือนกันเป๊ะเลยอะ แล้วก็อันขีดไฟข้างล่างน่าจะเป็นอันเมกา ผมไม่รู้ว่าเมกามันจะเป็นไฟยังไง กินก่อน กินนก อือ level up กินนก กินนก กินกา เฮ้ย อันนี้คืออะไร โอ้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 แมงกะพรุน อันนั้นใช่แมงกะพรุนหรือเปล่า ขอลอง ไม่ใช่ เพราะว่าแมงกะพรุนในอันนั้นต้องใช้สไลด์ตั้ง เอิ่ม ต้องใช้ไซส์ตั้งแบบเยอะ อันนี้ปลาปากกะปลาปากกระเป้า อืม กิน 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 ข้าง ข้างล่างมีอะไรไหม กินก่อน กินนก กินกา ชุบ อู้ ข้างล่างมีเป็นคนอือ กินไปหมด นี่ลากโรบินฟูดอือ นี่โรบินฟูดเหรอ โรบินฟูดเหรอ กินกิน กินนก แต่ว่าอือมันยังมีความแตกต่างอยู่อันตรง ถ้ากินนกทั้งฝูง อ๋อใช่ใช่ถ้าคือมันก็เหมือนกันนั่นแหละ กินนกทั้งฝูงก็จะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบให้ค่าเพิ่มโกลัดให้เยอะมาก แต่ว่าพริกเยอะสุด เอาอันนี้ต้องใช้ไซส์ H กินก่อนกินเออสงสัยมันมีแบบเป็นเหมือนฉมวกแทงเรา มันเลย เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวไม่ อันนี้เป็นปุ่มฆ่าตัวตาย โอ้ยโอ้ยมังกรตัวอื่น โอ้ยโอ้ยโดนกัด โดนกัดคอ กัดคอฉันเหรอ นี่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  กัดคอคืน กินแมงมุม กินกิน อันนี้อืดทำลายไม่ได้ต้องใช้ไซส์ M กินแมงมุม อืม ไม่โดน กินก่อน ข้างบนมีอะไร ชึบ ไม่มี อุ้ยอุ้ย ผี ผีนี่มันคือไซส์ L อืม หลังจากที่ผมเดาผีมาแล้ว มันน่าจะเป็น ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคืออะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออเออโอ๊ยอ๋ออันนี้ต้องใช้ไซส์ S ถึงจะกินได้ เฮ้ย หิวเออโดนแมงมุมจิกตาย แต่ว่าเขาทำหน้าปกดีกว่าอัน Hungry Shark World อยู่นะ เดี๋ยวอันนี้ได้ตังมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ยังไม่ปลดล็อกตัวเนี้ย ดูสิ เกือบจะปลดล็อกได้แล้ว แล้วต้องมาโหลดรีโหลดหน้าปกนี้อีก จ้ะค้างค่ะ อู้ นี่ไง ติดอยู่ตรงไซส์อะไรอะ เอ็กซ์ แอล คือตัวนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อู้หูย ตัวใหญ่มากเลย แต่เสียดายไม่มีบอกว่าอันนั้นมันมีทุกเกมค่ายนี้เขาเป็นอะไรกับก็อดซิลล่าเนี่ย อันในเอ่มอันใน Shark Evolution ก็มี Sharkzilla ในเอ่มคืออัน Sharkzilla เนี่ย คือผมไม่เคยเล่น Shark Evolution นะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ผมอะผม <coughs> ยังไง ผมไปดูคนอื่นมา แล้วก็ Hungry Shark World ก็เป็นเอ่อ Mega Godzilla Mega Sharkzilla ต่อไปก็เป็น Hungry Shark World นั่นแหละ แต่เป็น Shark Dinozilla ไม่ใช่ พูดผิด สิชิน Sharkzilla ก็คือแปลว่า เอ่มก็อดซิลล่าในร่างชินก็อดนั่นแหละที่เป็นร่างที่มีไฟอยู่สามชั้น ควัน ไม่ใช่สามชั้นสิสองชั้น ถูกแล้วสามชั้นเป็นควันไฟเลเซอร์ แต่ว่าเสียดายอันในอันนั้นใน Hungry Shark World เขาทำมาเป็น เอ่อ Hungry Shark Evolution ที่อันในในหน้าปกโฆษณาก็คือเป็นเกี่ยวกับ เอ่มหน้าปกโฆษณาผมได้เห็นแล้วนะว่า อันชินชาร์กซิลล่าตัวนั้นเนี่ย มันก็คือชาร์กซิลล่าจาก Shark Evolution ที่เคยต่อสู้กับเมกาชาร์กซิลล่า แต่ว่าก็ได้พ่ายแพ้โดนพ่นลำแสงทะลุท้องไป แล้วมันก็ดันไปโดนรังสีอะไรสักอย่างที่มันทำให้เมกาโลดอนกับอันตัวนั้น เมกาโลดอนกับตัวที่มันก็ติดเชื้ออยู่แล้ว แล้วก็ตัวฉลามซอมบี้กลายพันธุ์ แต่ว่ามันก็ไปโดนอันตัวนั้นด้วยอะเฮ้ย แผนที่ แต่มันก็ไปโดนชาร์คซิล่าทำให้ฟื้นคืนชีพแล้วกลับมาล้างแค้นซึ่งมันมีบอสด้วยนะใน เอ่มอุ้ยอือนี่เก็บไฟในอัน ในที่ยังไงอืออ๋อ หมูปิดได้ก็คือ หมูเพชร อัน อันชะ <laughs> ลืมคำพูดตัวเองไปหมดแล้ว ชาก <laughs> ลืมสับสนไม่พูดแล้ว กินกันต่อเลยอืออือโรบินฟูดเหรอ โดลิน โดบินฟูดก็ต้องโดนมังกรเลนนิ่ง กิน มังกรเลนนิ่งวิน กินแกะอือลากแกะขึ้นไปกินบนฟ้าเหมือนกับตัว <gasps> กินโรบินฟูดขย่ำแบบเซนเซอร์เออขย่ำแบบเซนเซอร์ เซนเซอร์ได้ดีมาก แกะไม่เซนเซอร์ อืมขย่ำอืมแกะไม่เซนเซอร์ โอ้ยโดดโดดปักอือบังอาจทำฉันเออกินกินบังอาจทำฉันเอ้ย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 โอ้ยโอ้ยโดดกัดเฮ้ยเฮ้ยกัดคอฉันเหรอ นี่แน่กัดตูด กินก่อน เอ้ยเอ้ยแม่มด โอ้ย ต้องใช้ไซเอสสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วดะกินนกก่อน เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ให้ อันนี้จะอืออือกัดขอกัดกัด โอ้ยโอ้ยโดนกัด อือขย้ำกิน กินนก โอ้ย ตัวนี้ต้องใช้วัวต้องใช้ไซเอช แต่เมื่อไหร่จะเจอศัตรู เออกินก่อน กินก่อน อ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะมากัดฉันเหรอเออกัดคอเออคนไฟเออเออเผา ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างผีเผาไม่ได้ เออเออ ได้ตังมาเยอะอยู่นะแต่ทำไมผม คือ Wi-Fi ช่วงนี้ Wi-Fi ผมมันไม่ค่อยดีไงเลยกินอะไรไม่ยากมากเลย นี่นี่ โอ๊ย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 เอ้ย เออเออกินตัวนี้ อือกิน กินขย้ำแมงมุม เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรเพิ่มโอ้ยเกือบโดนโรบินฟูดขึ้นไปกิน อุ้ยอุ้ยโลแบบมิสซิตอล กิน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  เออ หลบแบบมิสซิตอลยิงไม่โดนฉันใช่ไหม เอาอันนี้ต้องใช้ไซเอสหมา หมาใช้ไซโอเอสหมดเลย เกตเอส เออ เออกินก่อน จะตายแล้วเออ level up อืม กินไฟ ไม่ใช่ไฟสิพริก พูดผิด เอ้ย ป้าจะไปไหน จะไปไหนให้มังกรกินซะดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไซเอส ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยนกเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนจะตายแล้ว ช่วยฉันด้วยเฮ้ยมีแกะโอ้ ตายเลย คนมาขวางแกะไว้อะคือคนนั้น ผมกินไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีอาวุธไงมันเลยต้องเพิ่มไซส์เป็นไซส์ S ถึงจะกินมันได้ มีตังอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท กลายเป็นสี่ร้อยสิบหกบาท เหลืออีกนิดเดียวอุ้ยแต่ปลดล็อก skin นี้ เออซื้อไปก่อนเฮ้ย ผมมีตังอยู่สองพันแล้วอะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไร อ๋ออันอันนี้ skin มันจะเพิ่มเหรอ เดี๋ยวอันนี้ ได้มาอีกห้าร้อยบาท ตัวนี้ใช้สิบเพชร แป๊บนึงอันนี้คืออะไร นิว อ๋อเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสัตว์เลี้ยง ไม่มีอะไรเลย เนี่ยมันต้องใช้สิบเพชรเพื่อปลดล็อกไข่สัตว์เลี้ยงแค่อันเดียวอันนี้คือ skin เข้าใจแล้วเดี๋ยวกดอันนี้เพื่อเป็นการเริ่ม อันนี้คือ quest เริ่มเลยดีกว่า quest มันมี quest อะไรบ้าง เดี๋ยวผมค่อยไปดูตอนเริ่ม เมื่อไหร่จะเริ่มเสร็จเนี่ย คือมันจะเปิดตัวไม่เหมือนกับอัน Hungry Shark World ที่เปิดตัวแบบ เฮ้ย เดี๋ยว ได้ไข่มาด้วย มันจะเปิดตัวไม่เหมือน Hungry Shark World ที่แบบ ที่ปรากฏมาแบบปากแล้วก็ลงมางับคนอะไรอย่างเงี้ย ล้มเหรอ เอ้า กินจะกินแกะอือ กินคนสิ ฮะ นายนี่มันไม่ฉลาดจริงๆ อือ กิน กินไปก่อน กินกระต่ายบินเหรอ กิน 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 เอ้ยเอ้ยอืม กระต่ายบิน กินก่อน กิน กิน อุ้ย นก กิน กิน อืม ฝูงนก ฝูงกา แต่ในเกมนี้ไม่มีกา งงกับคำพูดไหม กินแมงมุมวาบมากินเลย อืออืออือว้าว้าบ้าคลั่งว้าว้าโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยนก นก อุ้ย ไม่โดนหรอก เออได้อันนี้มา อืมมีเหรียญด้วยเออเก็บเหรียญก่อน อืมจะมาฉกฉันเหรอ ฮะ จะมาฉกฉันเหรอ อยู่ไหนอะโอ้โอ้โอ้ยจะมาฉกใช่ไหมฮะวิ่ง วิ่งแข่งกับมังกรนะเออ โดนนกจิกตาย ไม่เป็นไร ใช้เพชรฟื้นคืนชีพ เมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้โดนจิกตายนะ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นการแบบเหมือนเหมือนหิวตายอะเออกิน กินให้หมด กินกิน เอ้ย ลืมดู quest อ๋อ quest อยู่นี่ แล้วมันคือ อ๋อ อันนี้คือ quest ยังไม่มาเหรอ เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่ามันคืออะไร กินก่อน กิน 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 นี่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 อืม ลากไปกินข้างบนเหมือนตัว อย่า อย่าพูด นั่นมันเป็นคำหยาบนะ วัวกินไม่ได้ ตุ้มมาโผล่มากินเออกิน โอ้ย จะมายิงฉันเหรอฮะเออกิน กิน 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 เฮ้ย ตรงนี้ อุ้ย อย่าปล่อยให้รอดได้ เออเออกัด กัด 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 เออ แต่กระจาย อุ้ยอุ้ยตรงนี้เป็นเหมือนสุสานนะมีแบบเหมือน มีกา มีอะไม่ใช่กาสิ ค้างคาวอ๋อนี่ไงกา กว่าจะมาเจอกา แต่ภารกิจผมไม่ได้มาเจอกา เอาเช้าแล้วเหรอ อ๋อ เหมือนถ้าอยู่ในเขตอันนี้มันจะเป็น แบบ เป็น เอิ่มเป็นตอนกลางคืน แต่ว่าถ้าอยู่นอกเขตจะเป็นตอนเช้าอือโอ้ย โดนอืออือขย่ำขย่ำมีเซ็นเซอร์ เป็นต้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินมันช่างหอม กินหอม โอ้ย ดอกไม้พิษ อือกินเซนเซอร์ เซนเซอร์ ไม่โดนหรอก เฮ้ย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 โอ้ยไซส์ S โอ้ยโอ้หลบแบบมิติตอล เดี๋ยวจะหิวตายแล้วเนี่ย โอ้ย อันนี้ ใช้ไซส์ L ช่วยด้วย ฉันจะหิวตายอือกินแมงมุม เออเออเออค้างคาวกัดเหรอ อ๋อค้างคาวไซส์ S เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าได้ตังค์มาเท่าไหร่ ได้ตังค์มาสองร้อย นี่ได้ไข่มาหนึ่งฟอง อุ้ยปลดล็อกตัวนี้ ซื้อเลยสิ สองพันบาท นี่ปลดล็อกแล้ว ตัวนี้ skin มีอะไรบ้าง มี skin จระเข้ ก็หน้าตามันเหมือนจระเข้ เดี๋ยวออกก่อน โอ้ยโอ้ยทำไมออกไม่ได้ เออ เดี๋ยวปรับมันนี้ อันนี้เป็นปรับความสมจริง นี่ปรับความสมจริงประมาณนี้ โอ้ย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 ทำไมแหลกจัง เอาค้างไปเลย ค้างโอเค กว่าจะมา ตัวนี้ เนี่ยผมว่าตัวนี้มันเท่มากเลย ซึ่งผมก็ได้ไปดูมานะว่าตัวนี้มันมาแทนตัวอ้วนๆ ผมว่าก็ดีแล้วแหละ ตัวอ้วนๆมันไม่ ไม่เท่ ไม่ใช่มิ ดะ นี่ เปิดตัวอลังการ ผมก็งงงงนะว่าทำไมเสาอันนี้มันรอดได้ เนี่ย รอดได้ยังไง ดูสิพ่นไฟไป เพิ่งรู้ปลาหมึกตาเป็นไฟ สงสัยแบบสงสัยร้อนแรงใช่ไหม กินก่อนกินกินกิน กินอาหารได้เยอะขึ้น กิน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  เดี๋ยว แมงมุมลืมกิน อุ้ยโอ้ยโดนระเบิด แต่ยัง ไม่ตายอือ level up กิน กินโอ้โอ้ย โดนคอมโบกันเลยเออ ยังกิน แมงมุมแดงไม่ได้ อืมกินกินก่อน เอ้ยตัวนี้เออ นกอินทรี เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ กินยังไม่ได้ กินก่อนคนกลืนไปเลย คือยังกลืนไม่ได้นะยังเคี้ยวอยู่ แต่ว่าเคี้ยวไม่นาน เออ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 อู้ นี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ในชีวิตจริงมัง มังกรคนคงอิ่มไปแล้วนี่วัวทีเดียว กินกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออกินนก จิ้วเออวัวกัดกิน เออกัดกินเออเออกิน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 เออกินกินวัวกระชากใส่เออเอออืกินนกตามเป็นการแบบยังไงอะ เป็นเหมือนแบบกินข้าวแล้วก็กินน้ำตามไง อะไรยังไงอะ เออกินกินเหยี่ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห level up เออเออเออชุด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 อาชี นี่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 โอ๊ยเออปิ้งแน่ปิ้งแน่เออไม่รอดหรอก ปิ้งแน่ปิ้งแน่เซ็นเซอร์ไว้ด้วยอืมเซ็นเซอร์โดยต้นไม้นี่แน่แม่มดเหรอแม่มด นี่แน่กินกินกินเซ็นเซอร์เออ เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ข้างในอุ้ยอะไรไซเอ็มอ่ะเดี๋ยวจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยกินก่อน เออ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 โอ้ยโอ้ย เออ เออ อืม อืมโอเคครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบาย